รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่องสอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค ช่วงสุขภาพดีสร้างได้โรคหัวใจผิดปกติเฉียบพลันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณหมอพรเทพมีเรื่องราวดีๆมาฝากห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอฟื้นฟูร่างกายหลังออกจากโรงพยาบาลทำอย่างไรร่างกายถึงจะฟื้นฟูได้เต็มที่ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า สี่สิบห้า ปี
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง ท่องเที่ยวหน้าฝน ให้มีความสุข การท่องเที่ยวในฤดูฝนนี่ มีแต่ความสดชื่นเขียวชอุ่ม เย็นสบายแต่ก็เราก็จะต้องเที่ยวอย่างถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุให้ปลอดภัยและไม่ติดโรคป่วยขึ้นมาระหว่างท่องเที่ยวจึงจะต้องมีการเตรียมการกันอย่างถูกต้องอันที่หนึ่งเลยสำคัญมากที่สุดเลยก็คือเรื่องอุบัติเหตุก่อนเดินทางจะต้องเอารถไปตรวจสภาพตรวจดูว่าเครื่องยนต์เป็นไงสายพานเป็นไงเรื่องยางเป็นไงต้องตรวจสอบสอบให้ดีนะครับแล้วระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็ต้องขับรถช้าๆควรจะขับรถกลางวันมากกว่ากลางคืนข้อที่สองก็คือเราจะต้องพยายาม ไปที่พักที่มีความปลอดภัยจองที่พักอย่าไปตายเอาดาบหน้าเพราะว่าบางทีเราไปแล้วไม่มีที่ให้เรานะฮะโดยเฉพาะถ้าเราต้องการไปกางเต็นท์เดินทางเยอะๆวันหยุดมากๆนี่อย่าคิดว่ากางเต็นท์ก็ตรงไหนก็ได้ไม่ใช่นะไปถึงแล้วมันหาที่กางเต็นท์ไม่ได้ มีเต็นท์ที่มันกันฝนได้ป้องกันไม่ให้เต็นท์เรา เปียกชื้นนะครับอันนี้ข้อที่สองข้อที่สามต้องแต่งตัวง่ายๆสบายๆใส่เสื้อผ้าที่ถูกฝนและแห้งเร็วต้องเตรียมเสื้อกันฝนไป รองเท้าก็ต้องเป็นพื้นดีนะฮะเพื่อให้เกาะได้ง่ายเวลาเราเดินโดยเฉพาะผู้ที่ชอบเดินป่าเดินเขาข้อที่สี่ ต้องทุงเตรียมถุงถุงพลาสติกไปเพื่อที่เวลาเราโดนเปียกฝนรองเท้าเปียกถุงเท้าเปียกเสื้อเปียก เราแยกไว้ถ้าหากไม่งั้นถ้าเราไม่มีถุงไปนะเราก็ยัดเข้าไปในเป้ที่เราใส่ผ้าเสื้อผ้าของใช้ที่มันไม่เปียกมันก็จะพานเสียหายไปหมดคือยาสำคัญมาก เราจะต้องเตรียมยาที่เป็นยาสามัญที่จะต้องใช้บ่อยๆ เจ็บป่วยบ่อยๆเช่นยาลดไข้แก้ปวด ยาแก้แพ้ ยาฆ่าเชื้อยาทาแก้กล้ามเนื้ออักเสบน้ำเกลือแร่ที่เป็นผงผงเกลือแร่แล้วผมก็จะเอายา เม็ด ตะแปะตกเบ็ดอะเวลาเป็นกินหกเม็ดท้องเสียนะหกเม็ด ถ้ายังไม่ดีอีกสี่เม็ดภายในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะลดดีขึ้นเยอะเลยนะส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมจะต้องพกไว้เสมอคือยาหม่องเพราะบางทีมันมีอาการฟกช้ำดำเขียวแล้วก็ทาแล้วหายปวดหรือว่าถูกแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วก็ทาก็เบาอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพวกแผลสดมีดบาดโดนเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี้นิดหน่อยแล้วก็เอาพลาสเตอร์ยาที่เป็นแผ่นเล็กๆอ่ะนะเตรียมไปด้วยจะได้ปิดเป็นการปฐมพยาบาลชั่วคราวสำหรับผู้ที่ต้องใช้ยาประจำก็ต้องเตรียมไปด้วยนะฮะยา ที่ตัวเองเป็นโรคความดันเบาหวาน เตรียมไปพร้อมสุดท้ายก่อนจบก่อนเดินทางทำสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงฟิตหน่อยนะถ้าจะต้องขึ้นที่สูงเดินขึ้นบันไดลงบันไดต้องฝึก ถ้าต้องเดินไกลก็ต้องฝึกเดินไว้เป็นหมื่นเก้าไว้ก่อนฝึกออกกำลังกายให้แข็งแรง ฟื้นฟูสมรรถภาพ กล้ามเนื้อหัวใจอะไรต่างๆให้พร้อมถ้าเราเป็นโรคบางโรคก็ไม่ควรไปเที่ยวบางที่ที่ขึ้นไปที่สูงลงใต้ดิน ก็จะทำให้เป็นลมเป็นแล้งได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก่อนสิบสี่วันเดินทาง อย่างนี้คือการท่องเที่ยวแบบปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วเราไปเที่ยวกันนะครับจะไปหาความสุขอย่าให้ไปแล้วกลับมาป่วยหนัก แล้วเป็นอันตรายต่อชีวิต ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยกันครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  คิว พี มาโย บีบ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  คิว พี มาโย คิว พี มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพน ครีมสมุนไพร บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจกันนะคะคุณผู้ชม คุณหมอพรเทพจะมาเล่าสู่กันฟังว่าอาการของโรคเนี่ยเราต้องสังเกตอย่างไร รวมถึงวิธีการรับมือหากเราเป็นในวันหนึ่งเราต้องรับมืออย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่
คุณหมอคะคือได้ยินคำว่าโรคหัวใจเราได้ยินแบบนี้เราก็รู้สึกโอ้โหมันรุนแรงมันน่ากลัว
ครับ ฮะเพราะว่าหัวใจนี่มันแค่เท่าหนึ่งกำปั้นนะ
ค่ะ
แล้วมันทำงานไม่มีวันหยุดนะ
ปุ๊บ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 
เอ่อเต้นตลอดเวลา
ค่ะ
มันก็จะต้องมีกระบวนการที่ทำให้มันเต้นได้ปกติคือเส้นเลือดมันต้องไม่ตีบตัน
อืม
มีน้ำหนักมีขนาดพอดีพอเหมาะ
ค่ะ
แล้วตัวที่ทำให้บังคับให้มันเต้นได้พวกตัวคุมจังหวะเอ่อ modulator นะ
เพราะแล้วคุณหมอ อ๋อมีความมหัศจรรย์ของเขา
เขาต้องมีตัวคุมคนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอ้ตัวคุมจังหวะมันเสื่อม
ค่ะ
หัวใจก็แย่เต้นผิดจังหวะนะ
อืม
แล้วแล้วก็ถ้าเส้นเลือดตีบตันก็เป็นอันตรายกล้ามเนื้อหัวใจวายก็เป็นอันตราย น้ำหนักความดันสูงหัวใจก็ทำงานไม่ไหวก็บีบตัวไม่ไหวเดี๋ยวมันก็ตายซะก่อนหรือว่าปอดมันพังหมดแล้วจากสูบบุหรี่
อืม ค่ะ อืม
หัวใจก็ต้องทำงานบีบ เลือดไป สูบฉีดไม่ได้ก็แย่เหมือนกัน
ก็คือมีหลายอย่างที่ที่บอกบอกว่าเป็นโรคหัวใจ
หลายอย่างเลย เอ่อมันไม่ใช่แบบตรงไปตรงมา
ค่ะ
มันมีสาเหตุไม่เหมือนกันมีอาการไม่เหมือนกันในรายละเอียดนะ
อืม คุณหมอเราจะจับสัญญาณมาได้ยังไงว่าเราเริ่มมีอาการเหล่านี้เป็นพื้นฐานหรือว่าเริ่มละเริ่มมีสัญญาณละ
เริ่มแล้วก็คือเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขาบวมอ่ะ
ขาบวม
อ่า
ก็บอกอาการได้เหรอคะ
อ่าขาบวมแล้วกดแล้วบุ๋มด้วย
เออ
แสดงว่าน้ำมันคั่งอยู่ที่ขามันขึ้นมาไม่ได้
ค่ะ
คือหัวใจทำงานไม่ดีหัวใจบวมหัวใจโตเนี่ย
อืม
มันก็ไม่สามารถสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงถึงปลายเท้าได้ แล้วก็ริมฝีปากก็ค้ำ
คือสังเกตเห็นได้ชัด
เล็บก็ค้ำ
ค่ะ
เพราะว่าออกซิเจนมันเลือดไม่สามารถเอาไปถ่ายเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ไป
ค่ะ
มันก็ค้างอยู่ในกระแสเลือดก็เป็นเลือดก็เป็นสีคล้ำๆข้อหนึ่งข้อที่สามคือเราสังเกตว่าเวลาเรา เดินไปไหนมาไหนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เราไม่เหนื่อยเดี๋ยวนี้ เดินแล้วมันหอบ
อา
แล้วถ้าขึ้นบันได ปกติเราขึ้นบันไดไปถึงชั้นสองเนี่ยก็ยังไม่เหนื่อยนะ
ค่ะ
ขึ้นถึงชั้นสามมันก็ไม่เหนื่อยอันนี้คือคนปกติ
เออ
แต่ถ้าคนเป็นโรคหัวใจเบาๆนี่ขึ้นไปถึงชั้นหนึ่งแต่ขึ้นไปถึงชั้นสองมันต้องเกาะราวต้องยืนหอบนานเลย
อืม
อันนี้ไม่ดีแล้วนะต้องไปตรวจนะ
ค่ะ
อันนี้คืออาการเตือนนะ
อืม
ทีนี้อาการจากเบาไปหาหนักของโรคหัวใจเฉียบพลันก็คืออันที่หนึ่งออกกำลังแล้วเหนื่อย
ออกกำลังกายเหรอคะคุณหมอ หรือว่า
เออก็
หรือว่าออกกำลังกายใช้แรง
คือออกกำลังเดิน อย่างอย่างผมเล่นเมื่อก่อนนี้ผมเล่นปิงปองชั่วโมงไม่เหนื่อย
ค่ะ
นี่ไปเล่นสิบนาทีเหนื่อยแล้วอันนี้เป็นอาการเริ่มต้นของโรคหัวใจเฉียบพลันประเภทแบบเส้นเลือดตีบ
อืม
เราต้องไปตรวจแล้วนะต้องไปหาหมอให้ตรวจเขาก็จะไปตรวจคลื่นหัวใจ
ค่ะ
พอเรามีอาการหมอก็จะจับเราตรวจเบาหวานความดันเขาตรวจก่อน
ค่ะ ให้ละเอียดก่อน
จึงนี้ตรวจก่อนแล้วก็ถ้าเราเหนื่อยมากหมอก็จะให้เดินสายพาน
ค่ะ
เดินสายพานแปลว่าบังคับให้ออกกำลังกายเร็วขึ้น
อืม
ชันขึ้นหนักขึ้นเหมือนขึ้นบันไดก็จะตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าด้วย
ค่ะ อืม จับสัญญาณใช่ไหมคะ?
อ่าถ้าคลื่นหัวใจไฟฟ้ามันบอกบ่งบอกว่าขาดออกซิเจนอันนั้นใช่เราจะต้องไปทำเอ็กโคไปฉีดสีอะไรหมอก็จัดการเอาว่าอันที่หนึ่งโรคหัวใจเฉียบพลันระยะต้นคือเหนื่อย
อืม ค่ะ อืม
ขึ้นบันไดชั้นสองไม่ได้
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งนะ
อืม
อันที่สองคืออันนี้ผมเคยเป็นทั้งสองหนึ่งเนี่ยอันที่สองคือแน่นหน้าอก
อาการเป็นยังไงคุณหมอ?
คืออยู่ดีๆมันกลางดึกตื่นขึ้นมานะมันแน่น
อืม
เหงื่อออกเหมือนมีอะไรทับอยู่
ค่ะ
ไม่หายสักทีแน่นจุกแน่น
อืม
แล้วเดินไปไหนไม่ได้เหงื่อเหนื่อยมากเลยปวดร้าวไปที่แขนเนี่ย
ค่ะ อาการออกเลย
ออกเลยอันนี้ก็คือเริ่มหัวใจตีบตันแล้วเซลล์กล้ามเนื้อตาย
อืม
ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นนี่นะบังเอิญผมเนี่ยเป็นประธานมูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ค่ะ
อาจารย์หมอหลายคนได้บอกว่าให้พกให้พกไอซอดิล
คือยา
ยาอม
ยาอมเหรอคะคุณหมอ?
ยาอมใต้ลิ้นห้ามิลลิกรัมไอซอดิลไอโซซอซอบายเนี่ยเนี่ยผมจะพกไว้นี่นี่ตลอดนะเนี่ยเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ ฉุกเฉิน อย่างงี้เหรอคุณหมอ
เพราะฉะนั้นฉุกเฉิน
ค่ะ
ฉุกเฉินจะได้เอามาใช้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดซิปไว้แล้วอย่าลืมดูมันด้วยว่ามันแตกหรือเปล่า
อืมเวลานั่งทับ
ดูว่ามันหมดอายุหรือยัง
ค่ะ คุณหมอจะเอามาใช้ในเมื่อ
ในเมื่อมันแน่น
แน่นมากๆค่ะ
เหมือนมีอะไรทับหัวใจ หายใจไม่ออกแล้วก็ปวดร้าวเนี่ยแกะเลยหนึ่งเม็ดอมใต้ลิ้นนะเอาลิ้นมาวางใต้ลิ้นเลยตอนนี้ไม่อมเพราะว่าเราไม่เป็นอะไร
อืม อืม ค่ะ ไม่มีอาการ
อมถ้าภาพมันจะรู้สึกซ่าๆหน้าแดงร้อนเพราะว่าเส้นเลือดขยายตัวโดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปหัวใจ
อืม ค่ะ
มันขยายเพื่อให้ไปเลือดไปเลี้ยงเซลล์หัวใจที่มันอยู่ปลายทางของเส้นเลือดตีบตัน
แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่ดีขึ้น คุณหมอแนะนำยังไง?
ต้องหารถไปโรงพยาบาลทันทีเลย
ฉุกเฉินไปเลย
เลยโทรหนึ่งหกหกเก้าก็ถ้ามีรถไปโรงพยาบาลเลยนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดหัวใจมันวายจะหยุดเต้นเนี่ยนะจะช่วยได้ทัน
อืม ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบตันจนกล้ามเนื้อหัวใจวายไปบางส่วน
อืมขั้นสาม
ขั้นสามก็คือ ถ้าไม่อมแล้วไม่ไปหาหมอนะมันก็หัวใจจะล้มเหลวเซลล์หัวใจมันจะตายจาก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ
อืม
ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่หัวใจหยุดเต้นเลย
ค่ะ
นี่คือระดับสามคือหัวใจล้มเหลว
อืม
ถ้าหัวใจล้มเหลวแล้วรีบเข้าโรงพยาบาลเข้า ไอ ซี ยู ซี ซี ยู นอนราบพวกนี้จะนอนราบไม่ได้เพราะหัวใจทำงานครึ่งเดียว
อืม
อันนี้ระดับสามนะ
คือจะหายใจไม่ออกเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่า นี่นี่อีกพวกหนึ่ง
ค่ะ
คืออันที่สี่คือหัวใจเต้นเร็วคนเคยเต้นอย่างผมหกสิบครั้งเต้นไปเป็นร้อยห้าสิบนี่ไม่ได้แหละ
เออเกิน
มันผิดปกติ
ค่ะ
อันนี้ต้องไปตรวจนะแล้วถ้าไอตัวที่ทำให้เต้นเร็วเนี่ยมันมาจากหัวใจห้องบนที่สั่งการมาแทนใน
ค่ะ
conductor
อืม
conductor คนควบคุมจังหวะนี้อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนห้องล่างนะ
ค่ะ
มันเลิกทำงานก็เลยใช้ห้องบนที่ควบคุมการเต้นครั้งแรกมาคุมด้วยมันก็จะมีการเป็นแบบนี้
อืม ทำงานหนักเหรอคะคุณหมอ
หัวใจเต้นเร็วถี่เยอะ
อืม
หอบเหนื่อย
ค่ะ
นอนไม่ได้พวกนี้บางครั้งเกิดจากโพแทสเซียมสูง
อ๋อ
จากควบคุมไม่ได้ในร่างกาย
ก็ส่งผลด้วย
โอ้โหนี่ต้องรีบไปโรงพยาบาลเด็ดขาดเลยนะ
ค่ะ
ไม่งั้นถึงตายนะ
อืม
นี่มันมีพวกหนึ่งหัวใจเต้นช้า
เต้นช้า
มันเคยเต้นอยู่หกเจ็ดสิบใช่ไหมอยู่ดีๆมันเหลือยี่สิบสิบ
อา โอ้โฮ นั่นก็อันตรายเหมือนกันอืม
อันนี้ก็อันตรายเพราะว่า ไอ้ตัวควบคุมเนี่ยมันเคยบอกหกสิบครั้งมันหมดแรงมันเคาะอยู่ยี่สิบครั้งอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะต้องไปเปลี่ยนแล้ว
อืม
อันที่สี่กับที่ห้านี่คือไอ้ตัวควบคุมมันตายมันเสียละเขาก็ต้องใส่เครื่องไปกระตุ้นการเต้นเป็นจังหวะเป็น pacemaker ตัวกำหนดจังหวะ
อืม ค่ะ ไปควบคุมเขาอีกทีหนึ่ง
ว่าเขาเรียกว่าตัวตัวควบคุมจังหวะเอาเข้าใส่เข้าไป
อืม ค่ะ ต่อมาค่ะคุณหมอ
แล้วต่อมาสุดท้ายเลยก็คือหมดสติถ้าไม่ทำอะไรเลยนะ ก็จะหมดสติหัวใจก็จะถ้าสุดก็หยุดหยุดเต้นก็ตาย
อันนี้คือหนักเลยใช่ไหมคุณหมอ
หนักเลยครับ
เออ
ฉะนั้นในการที่เรามีอาการแน่นหน้าอกก็ดีเท้าบวมก็ดีหรือ ลิ้นดำลิ้นเข้มปากลิ้นปากเข้ม แล้วเป็นโรคเบาหวานความดัน
ค่ะ
ต้องไปตรวจคลื่นหัวใจไฟฟ้าในขณะที่ออกกำลัง
อืม
ดูแลตัวเองนะถ้ารู้สึกเหนื่อยผิดปกติโดยไม่ได้ทำอะไรมากนะอันนั้นเป็นสัญญาณเตือน
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าเราเจ็บแน่นหน้าอกก็อมยาอมใต้ลิ้นแล้วรีบไปตรวจโรงพยาบาลซะ
ค่ะ
หรือว่าหัวใจเต้นเร็วเต้นถี่เต้นไม่เป็นจังหวะก็ต้องไปตรวจนะ
อืม
เพราะไม่งั้นสุดท้ายมันจะลงเอ่ยด้วยหัวใจหยุดเต้น
ค่ะ
ก็ตายครับ
เสียชีวิตได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจและที่สำคัญ ถ้าใครที่เป็นอยู่จะได้ดูแลตัวเองได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ขอบคุณค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟาแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกจากโรงพยาบาล เรื่องนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหนมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คือการฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกจากโรงพยาบาล มันมีความสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอคุณหมอถึงถึงต้องมาคุยกันในวันนี้อะถ้าตรงๆแบบนี้เลย
ครับ อ่า ก็ต้องถามว่าเวลาเคยไปนอนโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
เคยค่ะคุณหมอ
อ่า ถ้าเมื่อไหร่นอนโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าสักสามวัน ห้าวัน
อืม
เราอาจจะยังรู้สึก เอ้ย ยังไม่เป็นไร แข็งแรงกลับมาก็ไปเดินทำนู่นทำนี่ได้ทุกอย่าง
ค่ะ เหมือนโอเค
แต่ถ้าเป็นอาทิตย์ขึ้นไปล่ะครับ ถ้าเป็นสัปดาห์ขึ้นไป
อ๋อ
ถ้าเป็นสองสัปดาห์ขึ้นไป
ค่ะ อืม
กลับมาเนี่ย มันจะมีเริ่มมีความถดถอยบางอย่าง เช่นอาจจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันหายไป
อืม
ยืนเดินมันไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า ทำไมหน้ามืดง่าย อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเรานอนอยู่กับเตียงไงครับ
อา เราไม่ได้ไปไหน แล้วนอนในโรงพยาบาล ก็คืออย่างที่บอก ก็คือมีพยาบาลมาดูแลไม่ได้ลุกออกมาใช้ชีวิตเหมือนอยู่ข้างนอก
ใช่ครับ
มันก็แตกต่างอยู่แล้ว
ใช่
ถูกต้องไหมคะคุณหมออืม
ใช่ครับบางทีก็จะโดนว่าห้ามขยับด้วย <laughs> ให้นอนนิ่งๆ ห้ามลุกไปไหน
นอนหลับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นก็บางทีก็นอนนิ่งแข็งกลับมาก็ปวดไปหมดเลย
อ
มีนะครับ คนืไข้มาเยอะแยะเลยว่าว่าปวดสะบักปวดไหล่ปวดทุกอย่างเลยนะครับ
มค่ะ
แล้วก็จากเคยเดินได้ไปนอนกลับมาเดินไม่ได้
อืม
เพราะไม่มีแรงกล้ามเนื้อมันเรี่ยวแรงมันหายหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับ เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ได้ใช้งาน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากลับบ้านมาแล้วไม่มีใครแนะนำกลับไปก็จะกลายเป็นว่าเริ่มจะเริ่มติดเตียงแล้วนะเริ่มจะ
อืม อืมค่ะ
เหมือนอยู่โรงพยาบาลเลย ก็เดินไม่ค่อยแข็งแรง
กลับมาก็มานอน
เดินไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นการนั่งแล้วก็นอนเสียส่วนใหญ่
ครับ
ร่างกายก็เลยอย่างที่คุณหมอบอกอาจจะติดเตียงไปเลยก็ได้
ใช่ครับ
เออ แล้วความสำคัญของตรงนี้ บางทีคนไข้ก็ เอ๊ะ แล้วคุณหมอฟังแบบนี้แล้ว ใครล่ะจะมาฟื้นฟูเราใครล่ะจะมาดูแลเราอย่างที่คุณหมอบอก
อืม ครับ
ยังไงคะคุณหมอ
จริงๆ ถ้าดีที่สุดเนี่ยต้องฟื้นฟูตัวเอง ถูกไหม เราถ้าเรารู้
<laughs>
เพราะว่าร่างกายอยู่กับเราอะ ถ้าเรารู้ว่า
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องฟื้นฟูท่าไหน
อืม
ต้อง ต้องกินอย่างไร ให้มันกล้ามเนื้อมันขับมาแข็งแรง ต้องออกกำลังกายบริหารยังไง อันนี้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญว่าจะต้องมีคนมาสอนเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งโชคดีครับ ตอนนี้นโยบายไม่ว่าจะทั้งของกระทรวงสาธารณสุข หรือทางกรุงเทพมหานครบอกไว้เลยครับ รวมถึงสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะ สปสช.บอกไว้เลยว่า เมื่อไหร่จะออกจากโรงพยาบาลนะครับถ้าเป็นโรคที่ดูแล้วจะต้องฟื้นฟูต่อเนื่อง
อืม
เช่นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
นะครับโรคหลอดเลือดโรคของไขสันหลัง
อืมต้องกายภาพค่ะ
พิการนะครับ โรคของสมองนะกระทบกระเทือนสมองอะไรอย่างเงี้ยหรือโรคที่หลังผ่าตัด
ค่ะ อืม
ข้อสะโพกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไว้เลยครับว่าจะต้องมีการส่งต่อไปที่หน่วยบริการใกล้บ้านทำการฟื้นฟู
ค่ะ อย่างเช่นอะไรคะคุณหมอ
เช่นรพสต
อา
เช่นศูนย์บริการสาธารณสุขถ้าอยู่ในกทมนะถ้าต่างจังหวัดก็รพสตหรืออนามัยใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลชุมชนก็ยังได้ครับ
ค่ะ อืม
ถ้ามีหน่วยกายภาพบำบัด
ค่ะ
เขาเขาก็สามารถที่จะมีนักกายภาพแล้วก็มีแนะนำได้
อ
คือขือให้ได้แนะนำผมเชื่อว่าคนเราไม่มีใครแบบอยากจะมาทำกายภาพทุกวันทุกวันทุกวันหรอก
ม อืม ค่ะ
สอนแล้วก็ให้เขาไปทำให้ญาติช่วยดูทำเองที่บ้าน
อืม ค่ะ อืม
นะครับบางงานต้องขับรถเที่ยวไปเที่ยวมามันก็ไม่ไหวนะไม่ไหวเหนื่อยด้วยแล้วก็เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายด้วยนี้ถ้าสอนแล้วกลับไปทำที่บ้านแล้วมีเจ้าหน้าที่อาจจะโทรศัพท์ถามหรือเดี๋ยวนี้เขาใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
tele ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าวิดีโอคอลดูซิว่าทำกายภาพถูกไหมถูกท่าไหมมีอะไรก็คุยกันเรียกว่า
อืม
teleconsult หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันสามารถมีเทคโนโลยีมาช่วยการฟื้นฟูร่างกายได้หมดเลยนะครับขอให้ผู้ป่วยหรือตัวเราเนี่ยรู้ว่ามีระบบนี้เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย
ค่ะ อย่างแรกคือรู้ตัวแล้วก็รู้ว่ามีระบบนี้ในการเข้าถึงการขอคำแนะนำแล้วมาทำเอง
ครับ
อันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
ได้ ได้กับตัวเองเลยนะ คุณหมอถ้าฟังที่คุณหมอเล่ามาแบบนี้
ครับ
อันนี้คือทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ทั่วประเทศเขาเรียกว่าเมื่อไหร่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเรามีความถดถอยเช่น
อืม ค่ะ
เริ่มกินข้าวเองไม่ได้
อ
นะเอาลองไล่ชีวิตประจำวันแล้วกัน
ื ม <chuckles> ตื่นมา
นะไล่ชีวิตตื่นขึ้นมาเนี่ยบางคนพลิกตัวเองลุกมายังนั่งไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนี้คิดว่ากลับมาก็ต้องฟื้นฟูเนาะ
ฟื้นฟูค่ะคุณหมอ
อ่ากินข้าวตักข้าวสมัยก่อนตักข้าวกินเองตอนนี้กินไม่ได้สำลักกินไม่ได้ไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เอ่อล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวบางคนก็เริ่มแต่งตัวไม่ไหวนะครับหรือบางคนเริ่มยืนเดินไม่ไหวเหมือนเดิมแต่ก่อนเคยเดินได้เดี๋ยวนี้ต้องเกาะเดินบางทีเดินไม่ไหวต้องมีคนช่วยพยุง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เหล่านี้แหละครับก็คือไม่ว่าจะกิจวัตรในชีวิตประจำวันที่ทำไม่ได้
อืม
รวมถึงการอาจจะมีอาการเจ็บป่วยหลงเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งสถานบริการใกล้บ้านนะครับย้ำก็คือในกทมก็แจ้งไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านในต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นหมอประจำตัวนะเขาเรียกว่าหมอครอบครัวหรืออสม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อสสเนี่ยครับอาสาสมัครในพื้นที่ได้เลยครับเพราะว่าเขาจะเชื่อมโยงกันอยู่แล้วว่าเจอเคสผู้ป่วยกลับจากโรงพยาบาลยังไม่แข็งแรง
ในพื้นที่ ค่ะ อืม
ต้องแจ้งพยาบาลเดี๋ยวพยาบาลแจ้งคุณหมอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เอาทีมลงมาทีมนักกายภาพบำบัดหรืออะไรลงมาดูที่บ้านว่า
อืม
ควรจะแนะนำอย่างไรนะครับ
ค่ะ ถ้าประชาชนหรือคุณผู้ชมฟังแล้ว เอ๊ะ ฉันยังไม่ป่วยหรอกค่ะคุณหมอ คุณหมอทีคะ ฉันยังไม่ป่วยหรอกแต่ฉันอยากได้ความรู้ด้านต่างๆสามารถเดิน
อือฮึ ครับ
walk in เข้าไปถามหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ได้เลยเหรอคะคุณหมอ
โอ้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาก็พยายามที่จะไม่ต้องให้เดินทางแล้วไง
<chuckles> อ๋อค่ะ
เพราะใช้เทคโนโลยีแล้วนะไหมครับ
ค้นหาใช่ไหมคะ
ค้นหาได้นะครับ
อืม
อาจจะเป็น ไลน์ ไลน์แอด
อืม
หรืออะไรก็ตามซึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าจะง่ายที่สุดถ้าอยากรู้สิทธิ์ก็หนึ่งสามสามศูนย์
ค่ะสปสช.
ใช่ไหมครับ อ่านะครับโทรเข้าไปถามว่าตอนนี้สิทธิ์อยู่ที่ไหนหรือบางทีอยากจะไปถามรายละเอียดว่าตรวจอะไรฟรีได้บ้างเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแอปพลิเคชันแอปเป๋าตังเนาะ
อืม อา ใช่ค่ะ
แอปเป๋าตังเนี่ยมันจะเปิดดูได้ว่าอ๋อคุณมีสิทธิ์ที่จะตรวจสุขภาพอะไรบ้างแล้วก็จองคิวในนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นถามว่าอันเนี้ยถ้าเราไม่ได้อยู่ในวงการบางทีเราไม่รู้
อืม ค่ะ
เราก็เราก็แล้วแต่เขาจะมาให้แล้วกันเราก็ค่อยรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าคนรู้จะเกิดประโยชน์มากเลยเพราะว่าประเทศไทยนี่ให้สิทธิ์เยอะมากๆนะครับที่จะให้คนตรวจสุขภาพครับ
อาใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คำว่าไม่รู้กับทำให้เกิดคำว่าไม่ได้ มันก็เลยแบบว่าเหมือนก้ำกึ่งกันนะคุณหมอ บางคนบอกว่าเวลาไปถามรู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองเคยได้สิทธิ์นู่น
อือฮึ
ไม่รู้ไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราสร้างการรับรู้ให้คนในพื้นที่หรือประชาชนที่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วได้รู้สิทธิ์ก็จะได้แบบดูแลตัวเองสุขภาพก็จะดียิ่งขึ้นนะคะคุณหมอคะ
อืม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องนี้คุณหมออยากฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องการเน้นย้ำหน่อยค่ะ เรื่องของการฟื้นฟูตัวเองหรือว่าบางคนที่ยังไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่อยากรู้ไว้
อ่ะได้ครับก็ต้องถามว่าในอดีตนะครับเราเคยทำอะไรได้ นะเราเคยช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมดเราเคยเดินได้โดยไม่ต้องมีการพึ่งพาแต่วันหนึ่งถ้าเราบอกว่าไปนอนโรงพยาบาลหรือเจ็บป่วยอะไรก็ตาม อย่าท้อแท้ไปครับในที่สุดเนี่ยมันจะต้องมีคนเข้ามาช่วยท่านอยู่แล้วทีมสาธารณสุขทีมอาสาสมัครสาธารณสุขทีมคุณหมอพยาบาลนักกายภาพบำบัดเนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ข้อมูลบางทีมันมาไม่ถึง
อืม
นะไม่ถึงสถานพยาบาลเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีช่วยหากลไกกันในชุมชน
ค่ะ
ในหมู่บ้านนะครับหาวิธีส่งโทรศัพท์กันมาบอกว่าเจอมีผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นมา
อืม
เป็นโรคนู้นโรคนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลรีบบอกกันนะครับเพราะยังไงเชื่อว่าสังคมไทยคือสังคมของการเกื้อกูลกัน
ค่ะ อืม
นะครับเราเห็นคนป่วยคนหนึ่งเราต้องช่วยกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นระบบก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากว่าเจอใครที่จำเป็นต้องฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ
นะครับจำเป็นที่ต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องเนี่ยให้รีบแจ้งหน่วยบริการใกล้บ้านนะครับ
อืม ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ถือว่ามาเปิดเรื่องของประสบการณ์สำหรับใครที่ยังฟังอยู่ยังไม่เคยไปใช้ประสบการณ์นี้ แล้วก็เป็นโครงการดีๆที่ตอนนี้มีแล้วนะประเทศไทยมีแล้วทั่วประเทศด้วยก็มาใช้กัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาใช้นะคุณหมอเนาะ เพราะไม่อยากให้ใครไปนอนโรงพยาบาลเลยหรือว่าออกมาหลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาล
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืม จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด